เรียนท่านประธานในพิธีคณะผู้บริหารวิทยากรและผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่าน ข้าพเจ้านายสุนทรสุวรรณเลิศประธานกลุ่มผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสันป่าตอง ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ ด้วยกลุ่มผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสันป่าตองได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างสุขให้แก่ผู้สูงอายุ อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีผู้สูงอายุจากพื้นที่เทศบาลตำบลสันป่าตอง ตำบลยุวาทุ่งต้องและตำบลสันกลางเข้าร่วมโครงการจำนวนยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบคนและมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีทักษะในการดูแลสุขภาพกายใจรู้จักการป้องกันรักษาสุขภาพตนเองจากโรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในวัยผู้สูงอายุและการสร้างสุขโดยกิจกรรมนันทนาการ สำหรับผู้สูงอายุนั้นการอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรคณะเภสัชศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์และโนมิก และสำนักงานการศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยพายัพมาให้ความรู้ตลอดโครงการเพื่อให้ผู้ร่วม อบรมได้รับความรู้และการดูแลสุขภาพของตนเองและมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น พร้อมทั้งเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทำให้ผู้สูงอายุ ได้ทำกิจกรรมหลากหลายและสามารถนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต ของผู้สูงอายุที่มีความสุขและมีคุณค่าของตนเองต่อไป วันนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมจึงขอเรียนท่านประธานในพิธีได้กรุณาเปิดการอบรมให้ความรู้ตามโครงการพัฒนาชีวิตและสร้างสุขให้แก่ผู้สูงอายุอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เป็นลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณพ่อครูสุนทรนะครับครับผมที่กล่าวครับผม ผมในนามเทศบาลสันป่าตองนะครับก็ขอ ยินดีต้อนรับ ผู้สูงอายุจาก สามชุมชนนะครับสามตำบลนะครับทั้งตำบลสันกลางตำบลยุวา ตำบล ทุ่งต้องนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลสันป่าตองของเรานะครับ วันนี้ เข้าสู่พิธีการนะครับผม เรียนท่านประธานกลุ่มผู้สูงอายุทั้งสี่เทศบาลนะครับรองนายกรองนายกเทศมนตรีทุ่งต้องนะครับรองนายกเทศมนตรี หน้าศาลานะครับ แล้วก็บรรดาผู้สูงอายุทุกท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติและผู้สูงอายุที่เข้าร่วมฝึกอบรมครั้งนี้นะครับ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานและกล่าวเปิดงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างสุขให้แก่ผู้สูงอายุอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ ณขณะนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ประชาประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวโดยสมบูรณ์นะครับซึ่งหมายถึงการมีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มากกว่าร้อยละยี่สิบ ของประชากรทั้งหมดนะครับสถานการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมไทยในหลายด้านเพื่อให้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการคุณภาพชีวิตของทุกช่วงวัยในประเทศนะครับเพราะการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของความมั่นคงทางการเงิน และสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญหากทำให้คนในประเทศเห็นความสำคัญของการดูแลตัวเองในเรื่องต่างๆตั้งแต่ปัจจุบันจะทำให้เราอยู่ในสังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพในอนาคต การจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างสุขให้แก่ผู้สูงอายุอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้เป็นโครงการที่จะทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้ในการดูแลและป้องกันตนเองในวัยสูงอายุได้อย่างเป็นอย่างดีรวมถึงการสร้างความสุขด้วยกิจกรรมนันทนาการต่างๆรวมถึงการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมกับทุกวัยนะครับ ซึ่งมีทีมงานวิทยากรหลายคณะจากมหาวิทยาลัยพายัพนะครับทั้งพยาบาลทั้ง เภสัช วิทยาศาสตร์นะครับได้ให้เกียรติมาให้ความรู้ในโครงการนี้ด้วยจึงขอให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เก็บเกี่ยวความรู้ไปปรับปรุงใช้กับตนเองให้อย่างเหมาะสม เพื่อจะได้มีสุขภาพกายและใจที่ดีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวต่อไปนะครับ บัดนี้ได้โอกาสอันสมควรแล้วกระผมขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและขอให้การดำเนินกิจกรรมโครงการนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการครับขอบคุณครับ